ใกล้หรือไกล ทหารไทยก็ส่งใจไปถึง มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด โดยพันเอกอำนวยยอดพันธ์ รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด เป็นผู้แทนหน่วย มอบผลไม้แก้วมังกร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชนผู้มากักตัว และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์โควิดชุมชน อำเภอเชียงคาน ตลอดจนเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ให้สามารถผ่านพ้นสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ไปให้ได้ เพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็วที่สุด ทั้งนี้หน่วยจะได้ปฏิบัติภารกิจภายใต้เจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบก ปกป้องประชา ในการดูแลประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพในพื้นที่ต่อไป